เห็นบ่ครับ เฮ้ยมันลากมาพี่เลยครับ โอ้นี่นี่นี่ แสดงว่ามีหนูครับมีหนูมีหนู ตัวนี้นี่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 ครับนี่ครับนี่ นี่นี่นี่ผมไล่ไล่ไล่มาใกล้สิมดแล้วครับ นี่นี่นี่ เสียงมันนี่ครับนี่นี่ เป็นหนูตัวใหญ่หรือตัวน้อยนี่โอ้นี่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 ครับ อ่ะโดนแล้วเดี๋ยวก็สิปลดเอาออกเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้ซี่ไปหา ใส่บ้วงใส่ใส่บ้วง อ่ะเราก็จะเดินทางไปเลยนะครับ เส้นทางที่เขาไปนี่ก็ ครึ่งดีครึ่งร้ายนะครับนะ เป็นเส้นทางสัญจรไปให้ไปหน้าของชาวบ้านนะครับ โอ้ละครับเป้าหมายเขาก็ไปเรื่อยๆนะครับ ห่างจากบ้านช่างเดี่ยวเนี่ยประมาณ กิโลกว่าๆนะครับ นี่นะครับเรียบลงทางนี้นะครับ โอ้ ยกล้อข้ามไปพ่อนี่ อืม ฮะถึงที่หมายแล้วครับเดี๋ยวก็ คอยเบิ่งนะครับ สีใส่อยู่ใส่แน่ไปกันเลยนะครับนะ ทางมันโอ้ งามขนาด เดี๋ยวจะใส่ไว้ เป็นบางช่วงบางช่วงก่อน ตอนนี้เราก็ได้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็นกับนะครับ ใส่เป็นกับนะครับ แล้วก็เบิ่งมาลุ้นเบิ่งตอนแรง หรืออื่นเศร้านะครับ ว่ามันสิหมานบ่หรือบ่หมานนะครับนะ มื้ออื่นเช้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาตีห้านะครับนะ และสีได้ออกไปยามบ่วงแล้วนะครับ เฮ้ยอากาศหนาวขนาด ไปไปเลยกันเลยครับ อากาศหนาวฮะโอ้ยเงียบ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  โอ้ยหนาว หนาวไฟพิงก่อน โย่เอ้ยอย่าฮอน อย่าฮอนอะไรแม่นาย เออคอยยังชั่วพิงไฟต่อตัน โอ้พอได้อุ่นๆหน่อยนี่ละนี่ละก็ดีละน้ำ โอ้ อืม นี่ดู ว่าสร้างละ ไปสิได้ไปแล้วผิงไฟอีกจักน้อยก็ไป บ่ตานเด้อบ่ไปเลาะเบิ่งบ่นำกันบ่ตาน ฮะ เจ้าบ่ได้ใส่ไว้บ่ซะ บ่ได้ใส่ไว้เนาะ โอ้น้ำร้อน พี่เมน พี่เมน บ่ลุกมานึ่งข้าวบ่ นักบ่เมื่อคืนนี้โอ้ติง คนกับหมาป้านอนนำกันพูโอ้โหโอ้โห โอ้ย ติงแล้วติงแล้วโอ้ยยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยอันนี้ก็ติงแล้วยังอยู่ยังอยู่ ปลากำลังเริ่มสางนะครับ โอ้ปลาซ่านี่หลายเลย โอ้อย่ามา ได้สามรางนะครับรางที่สางนะครับนั่น มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งนี่ แสดงว่ามีหนูนะครับนะ มีมีมีครับ อ่ะ หนูมา แสดงว่าโตใหญ่นะครับต่ำต่ำจน นี่นี่นะครับ นี่นี่นี่ตัวนึงนี่นี่โอ้ยนี่นี่ครับนี่นี่นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ นี่นี่นี่ครับ อืม อืมเห็นไหมครับ เฮ้ยมันลากมาพี่เลยครับ โอ้นี่นี่นี่ ดัดตรงก่อน แสดงว่ามีหนูครับมีหนูมีหนู ตัวนี้นี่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 ครับนี่ เห็นไหมครับนี่ สามรางติดเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยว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  มันหลุดมันหลุด มีกัดบ่มีหยัง ใกล้สิเบิดแล้วครับยังบ่มี ตัวถึกเลยครับ แต่ก็ยังมีความหวังตัวเตะนี่สิใส่ไว้อยู่ มาเอาบรรยากาศเนาะครับพี่เนาะ ไป นี่นี่นี่ผมไล่ไล่ไล่มาใกล้สิหมดแล้วครับ นี่นี่นี่ เสียงมันนี่ครับนี่นี่ เป็นหนูตัวใหญ่หรือตัวน้อยนี่โอ้นี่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 ครับ อ่ะโดนแล้วเดี๋ยวก็สิปลดเอาออกเลยครับ ตัวนี้เด้ บ้วงตัวนี้ยังบ่มี อ่ะก็ได้ไปแล้วตัวนึงนะครับนะเดี๋ยวสิพยายามอีกสองสามรางนะครับ โอ้มานซ้ำครับได้ตัวนึงก็ถือว่ามานแล้วนะครับสำหรับช่างเดี่ยวนะครับก็อาศัยเวลา ว่างจากว่างเว้นจากการทำงานกับเป้ามาตอนแรงนะครับ ใส่บ่วงยี่สิบราง ยี่สิบกว่าๆนี่ละ พอมันค่ำก่อนก็เลย ใส่แค่นี้นะครับ ใส่ได้แค่นี้ แต่ที่ใส่แช่ไว้เพราะมันมีตัวเตะอยู่สี่ สี่รางนะครับ ใส่ไว้จากมือนึงนะครับ มาตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเอาออกกำลังกายนะครับเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ก็ยังอยู่ ยังอยู่นี่หูมันโอ้ยนี่ นี่หูหนูตัวนี้ นี่ครับ อ่ะก็ครับ ก็ถือว่ามานะครับนะมื้อนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับทุกกำลังใจนะครับ ทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะครับอย่าลืม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ท่านใดที่ยังบ่ได้กดติดตามก็อย่าลืมนะครับเด้อช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ เงียบ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์นะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ อู้หนู <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ